ครับสำหรับขั้นตอน การเติมน้ำมันนะครับ กับการสตาร์ทเครื่องยนต์ขั้นตอนแรกเราเติมน้ำมันก่อน ก็ใช้ ปั๊มน้ำมัน กับปลั๊กนะครับ เสียบเข้าไปตรงนี้ อย่างนี้นะครับ อ่า ทีนี้ปลั๊กกันต่อแล้วนะครับแล้วก็ปั๊มน้ำมันเข้าไปแต่ก่อนปั๊ม เราต้องอุดท่อตรงนี้ก่อนนะครับโดยที่ตัวเฟรมตัวนี้เขามีมาให้แล้วเราก็แค่เลื่อนขึ้นไปให้เนาะให้ไปให้มันเป็นการหนีบหนีบตัวท่ออ่ะอย่างนี้ นะครับหนีบแล้ว ตอนนี้น้ำมันจะวิ่งเข้าเครื่องไม่ได้แล้วนะครับในระหว่างการเติม แล้วก็ปั๊มน้ำมันเข้าไป นะครับปั๊มน้ำมันเข้าไป สมมุติว่าเต็มแล้วนะครับ ผมมีปลั๊กตัวนี้ให้ด้วยหนึ่งอันเพื่อเวลาเราถอดปลั๊กตัวนี้นะครับ ปลั๊กของตัวสายน้ำมันเนี่ย มันจะได้ไม่ รั่วออกมานะครับหมายถึงว่าน้ำมันจะได้ไม่พุ่งออกมา แล้วก็ สต็อป สายน้ำมันไว้ แล้วก็เปิด สายน้ำมันตรงที่เราอุดทางเข้าเครื่องไว้นะครับ น้ำมันมันจะได้โฟลว์เข้าเครื่องไปได้ปกติเนาะ ก็ถอดสายเติมเห็นไหมฮะ น้ำมันจะไม่หยดออกมาเลอะเทอะไงฮะถ้าเกิดผมเปิดปุ๊บน้ำมันจะหยดเลย อันนี้เป็น เสริมขึ้นมาเฉยจริงๆมันมีหรือไม่มีก็ได้นี่แล้วแต่คนถนัดแต่ผมก็ให้มัน จะได้สะอาดมือนะครับคนใช้งาน ก็อุดท่อ อุดท่อปกติ อุดท่อเติม ก็เปิดระบบทีนี้ระบบก็จะวิ่ง จากถังน้ำมันนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมอธิบาย ถังน้ำมัน วิ่งผ่านนี่อันนี้ฟิลเตอร์นะครับทุกชิ้นเป็นของญี่ปุ่นหมดนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ของจีนอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าสายทั้งหมดนี้มาจากญี่ปุ่นหมด จากถังน้ำมันมีมี มีสายอยู่ในถังนะครับดูดน้ำมันเข้ามาผ่านฟิลเตอร์ เข้าไปที่คาบูนะครับ ตัวนี้คือคาบูตัวนี้คือเข็ม เข็มปรับ จริงๆแล้วมันก็ ถ้า ถ้าไม่ถ้าไม่ได้ไป set up อะไรมันมันก็ไม่ต้องทำแล้วครับเพราะตอนนี้มัน อยู่ในรอบที่ปกติแล้วนะครับ อ่าก็คือน้ำมันเข้าเครื่องแล้วถึงทีนี้ ทีนี้เนี่ยวันเราเพิ่งเล่นหรือ ไฟแรกของวันอะไรครับน้ำมันจะไม่มีอยู่ในสาย ทีนี้พอน้ำมันไม่มีในสายปุ๊บ เราก็ต้อง ดึงน้ำมันเข้าไปในระบบก่อนนะครับ หลักการก็คือน้ำมันมาไฟมาเครื่องก็ติดนะครับ อ่า น้ำมันผสมกับอากาศที่คาบูนี้มีไฟที่หัวเทียน มีไฟที่หัวเทียน นะครับ ก็ จะติดแน่นอน ทีนี้สตาร์ทครั้งแรกมันอาจจะไม่มีน้ำมันเดินเข้ามา ก็สตาร์ทไปสัก สองสาม ครั้ง <coughs> กลับมาดูอีกฝั่งหนึ่ง น้ำมันจะวิ่งเข้าเครื่องได้อย่างไรนะครับ โดยต้องมันจะเป็นระบบวงจรนะครับ ก็คือ พอมีแรงดันอากาศตรงนี้นะครับ ที่ท่อนะครับ ก็คือเราเรียกว่า pressure pressure ของตัวถังนะครับ pressure ที่ท่อเนี่ยจะไปดัน ที่ตัวถัง ทำให้ในถังเนี่ยมี มีแรง มีแรงอัดนะครับ มีแรงอัดอากาศ น้ำมันเนี่ยจะวิ่งออกไปที่ท่อ ท่อคาบู ก็คือเข้าเครื่องก็จะวนกันไปอย่างเงี้ยครับ เป็นลูป อัดอากาศเข้าไปที่คาบู เผาไหม้แล้วก็ เอามาเอาอากาศมาอัดที่ถังใหม่นะครับ อ่า อันนี้หลักการเบื้องต้น เสร็จปุ๊บ อ้าว นี่ผมลืมปิด เดี๋ยวผมเก็บสายน้ำมันก่อน อ่า ทีนี้ขั้นตอนการติดเครื่องติดยังไง ก็ผมจะให้นี้ไปเลยนะครับนี่ ของใหม่เลยแหละ จริงๆมันคือของใหม่เลยแหละ ผมไม่ได้ใช้ แต่ต้องไปหาถ่าน เอ เอ ใส่เอานะครับ นี่ก็ของญี่ปุ่นนะ ของยี่ห้อเคียวโช ซื้อก็ห้าร้อยแล้วครับตัวเนี้ย นี่แล้วก็ปลั๊กเข้าไปที่ตัวเครื่อง ปลั๊กกัวปลั๊กใช้ยังไงใช่ไหมครับ อ่า โอเค กัวปลั๊กคือเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ มีตัว ตัวจับ ตัวจับนี่คือขั้วลบ แล้วก็ ตรงกลาง ทอง ทองเหลืองนี่ คือขั้วบวก ก็เอาจุดนี้ครับ ไปแตะ จริงๆมันจะเป็นสล็อต มันจะเป็นสล็อตอยู่แล้วครับ แล้วก็เสียบเข้าไป นี่ มันก็จะแดง นี่เป็นอย่างนี้นะครับ น่าจะพอเข้าใจเนาะ อุ้ย ไปละกระเด็นไปละ อ่ะ แล้วก็ไปเสียบที่เครื่อง ที่เครื่องมันก็จะเหมือนกันนะครับ เหมือนกับที่เราถือเมื่อกี้ เสียบเข้าไปเลย อัดเข้าไปให้มันสุดนะครับ นะ นี่ มันจะอยู่ในลักษณะนี้ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ มันต้องไม่หลุดออกมานะ มันต้องหนีบกันอย่างนี้นะ อ่า เสร็จปุ๊บ ตรงนี้วิทยุอะไรเราเปิดหมดแล้วถูกไหมครับ เราต้องเปิดตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้วเนาะ อ่า เราก็มาเช็ค throttle ก่อน เช็ค โอเค ทุกอย่างอยู่ในตำแหน่งที่ ปกตินะครับ คันเร่งอยู่ต่ำสุด โอเค นี่ผมจะ ผม ผมไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะ ผมใช้แบบมือดึง เพราะว่าของไอ้สตาร์เตอร์ผมแบตหมด อ่า ก็ดึงเลย ก็ติดแล้วครับ อันนี้ก็ถอดออกมา ถอดออกมา พอเครื่องติดเราก็ถอดตัวนี้ออกมา แล้วก็ warm เครื่องสักแป๊บหนึ่งนะครับ ให้เครื่องมันมีความอุ่น มีความร้อนขึ้นมาหน่อยนึง นี่ครับ อันนี้คือเราก็เดินปล่อยเดินเบาแป๊บนึงนะครับ แล้วก็ เริ่มเล่นได้นะครับ ก็ค่อยๆเร่ง head speed ขึ้นไปตามปกติ basic เดียวกับฮอไฟฟ้า ทั่วไป อ่าเดี๋ยวผมดับเครื่อง อ่า นี่นะครับ อ่า เริ่มใหม่นะครับ ก็คือใส่ Go Park เสร็จใช่ไหมครับ Go Park ล็อก คลิปล็อกแล้วนะครับ คลิปล็อกแล้ว โอเค สตาร์ท คันเร่งที่วิทยุโอเคอยู่ต่ำสุด สตาร์ท อ่าเดี๋ยวผมให้ผมให้เดี๋ยวผมให้ดูว่ามันมันติดง่ายไม่ต้องใช้ไฟฟ้าก็ติดได้ ไม่ต้องใช้มอเตอร์ปั่นผมก็ติดได้นะอ่า ผมใช้แบบเป็นแบบดึง นะฮะ แล้วก็ดึงตรงนี้ออกมา ดึงก็ปลดก็ดึง หัวเทียนนี้ผมใส่ไปให้ก็เบิกใหม่ให้เลยนะครับเนี่ย อันใหม่ให้เลย จบนะเรียบร้อยนะครับปกติ ดีเครื่องปกติดีทุกอย่างโอเค เครื่องพอเครื่องมันรันได้ปกติดีทุกอย่างแล้วก็เริ่มเอาไปออกไฟล์ได้นะครับ ไอ้พวกน็อตพวกนี้ก็คือเช็คให้หมดแล้ว เช็คมาหมดแล้วนะ แล้วก็ต้องเช็คบ่อยๆด้วยนะครับเพราะว่าเล่น เครื่องยนต์มันจะมีเอ่อ การสั่น ของเครื่องยนต์อยู่บ้างนะครับ ก็ต้องเช็ค อันนี้แบตตัวนี้เดี๋ยวจะใส่เข้าไปในนี้นะครับ ในที่ของมัน ชาร์จก็คือ มันจะมีก็คือสวิตช์ชาร์จทั่วไปอันเนี้ย สวิตช์นี้มันจะมีเปิดกับปิด พอเราปิดปุ๊บ เราก็ชาร์จตัวนี้ได้ นี่ อันนี้ไปเสียบไปเสียบกับที่ชาร์จได้เลย นะฮะ เนี่ย อันนี้ก็ไปเสียบ อันนี้จากแบตเตอรี่อันนี้ จากแบตเตอรี่อันนี้นะครับ สายนี้วิ่งเข้า วิ่งเข้าสวิตช์ตัวนี้ก่อนนะครับ นะ แล้วก็ไปที่ receive receive อะไรก็เหมือนกันครับ ใช่ไหม อีกแล้วมันจะมีอีกสายหนึ่งที่ว่างอยู่ อันนี้เอาไว้ชาร์จ โอเค ขอบคุณครับ